วันนี้พี่จุ๋มจิ๋มมาแกงทุเรียนให้กินกันค่ะ เอาทุเรียนที่มันไม่สุกนะ ทุเรียนแก่เอามาปอกแล้วก็วันนี้แกงกับกุ้งสดจ้ะ นี่ แล้วก็ปอกเลยนะคะ อันนี้หั่นเหลือท่อนหนึ่งวางเดียวอ่ะ ยุมเดียวอ่ะ อันเนี้ย <laughs> อันนู้นก็ปอกไปแล้ว ทีนี้เราก็ทำการปอกเลยจ้า นะคะ เอาเปลือกออกให้หมดเลย เราเลือกทุเรียนที่มันแก่จัดนะ ไม่ไม่สุกแบบมันแก่เลยอ่ะ เหมือนกับเขาเอาไปทอดอะจ้ะ เราก็หั่นเปลือกออกให้หมดเลย ปอกเปลือกเลยจ้ะ เอาออกหมด อันนี้นิดนึงขอแอบกินหน่อย <laughs> นะคะ เราก็เริ่มปอกให้หมดแบบนี้นะคะ หั่นหั่นไปเลยจ้ะ ทุเรียนที่มันแก่จัดแล้วก็ สุกแบบแก่จัดแบบนี้จะมีความหวานนิดๆจ้ะ กินอร่อย ทุเรียนแบบนี้เอาไปเชื่อมก็อร่อยนะคะ แต่วันนี้ก็ พี่จุ๋มจิ๋มไม่เคยแกงส้ม ทุเรียนกับกุ้งเลย นึกออกก็เลยลองทำดูซิ เคยเห็นคนอื่นเขาแกงนะอร่อย เราก็ยังไม่เคยกินดูท่าทางอร่อย วันนี้ก็จัดเสียเลยจ้า อันนี้เราก็หั่นเป็นชิ้นพอคำนะ ใครที่ชอบชิ้นใหญ่ก็หั่นใหญ่ ชอบชิ้นเล็กๆก็หั่นเล็กจ้ะ แต่ถ้าเกิดเล็กมากเกินไปเนี่ย เวลาเราแกงเนี่ย เนื้อมันจะเละค่ะ นะคะ เราก็หั่นพอคำค่ะ เหมือนเราหั่นมะละกอหรือว่าหั่นผักอื่นที่เราจะแกงส้มนั่นแหละ อันนี้พี่จุ๋มจิ๋มก็เตรียมเครื่องแกงส้มเลยนะคะ ใส่ในน้ำค่ะ ละลายลงไปค่ะ ละลาย ตอนนี้นะคะ เราก็ใส่กะปิด้วยจ้ะ แล้วก็คนละลายให้มันเข้ากันค่ะ เมื่อคนละลายเสร็จแล้วนะ พี่จุ๋มจิ๋มก็จะเอาไปตั้งไฟจ้ะ เอาไปตั้งไฟก็ให้มันเดือดนะคะ ให้เครื่องแกงแล้วก็กะปิเนี่ยละลายแล้วก็เอาไปกรองค่ะ จะได้น้ำแกงใสๆ ชอบกินน้ำแกงใสก็ต้องกรอง แต่ถ้าเกิดเราไม่กรองเนี่ยน้ำแกงแบบเครื่องแกงมันจะอยู่ มันก็ไม่อร่อย นี่กรองเสร็จแล้วก็ตั้งไฟแล้วก็ต้มค่ะ แล้วก็ต้มให้เดือดเลยนะคะ ตอนนี้ใส่เครื่องปรุงก็ได้ค่ะ แอบใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ เวลาเดือดเสร็จเราก็ใส่เนื้อทุเรียนเลยจ้ะ ใส่เนื้อทุเรียนลงไป ให้แบบรู้สึกว่ามันเดือด นิดนึง ไม่ต้องให้เยอะนะคะ ให้พอเดือดนะคะ แบบเดือดครั้งเดียว แล้วก็เราก็ตักเปลือกที่มันละลอยขึ้นมาแบบนี้ เปลือกฟองเครื่องแกงอะไรเนี่ยเอาออกเอาทิ้งนะคะ เพื่อที่จะให้น้ำมันใสดูน่ากินค่ะ เวลาเอาฟองออกหมดแล้วเนี่ย เราก็เตรียมใส่มะนาวเลย มะนาวเนี่ยจะช่วยให้เนื้อทุเรียนไม่เละค่ะ พยายามอย่าคนเยอะนะ ค่ะ แค่สักนิดหน่อย เสร็จแล้วเราก็ใส่กุ้งเลยจ้ะ กุ้งเนี่ยมันจะสุกง่ายค่ะ ไม่ต้องแบบ ตั้งไฟนาน พอประมาณแค่แบบเดือดครั้งเดียวเราก็สุกและปรุงได้เลยจ้ะ เนี่ยสุกละนะคะ นี่หน้าตา น่าอร่อยกลิ่นเตะจมูกเลย น่าอร่อยมากเลยอ่ะกลิ่นหอมมากเลย เราไม่ต้องแกงให้รสชาติแบบเผ็ดเยอะนะ แบบพอประมาณ ให้เปรี้ยวอมหวานเหมือนเครื่องเครื่องแกงที่แบบเปรี้ยวอมหวานอร่อยค่ะ หอมเชียวค่ะ อยากให้ดมกลิ่น เนี่ยขอตกแต่งด้วยพริก แดงแล้วก็เขียวนิดหน่อยเพื่อความสวยงาม เดี๋ยวเราไปกินกัน แต่วันนี้เราก็ลองกินทอดไข่เจียวนิดนึง ไข่แบบไข่ดาวเจียว อ่า <laughs> จะดาวก็ไม่ดาวเจียวก็ไม่เจียวนี่ตักไปเลยนะคะใส่ วันนี้ขอกินกับดอกลำพู เมื่อเช้าเจอดอกลำพูที่ตลาดก็ซื้อมา ไว้กินกับแกงส้ม อ่ะใส่ดอกลำพูลงไปด้วย โรยหน้าเลยจ้ะ อันนี้กลีบเล็กๆมันเนี่ยก็เอาโรยหน้ากินค่ะ ถ้าเกิดดอกลำพูดอกเล็กๆเนี่ยเราก็กินทั้งดอกไปได้เลยจ้ะ นี่พี่ชุมจิ๋มกินฝอยๆของดอกลำพู เดี๋ยวต้องชิมก่อน อ่ะชิมดอกลำพูดูดิ ว่าอันนี้มันฝาดหรือขมหรือเปล่า อืมโอเค แล้วก็กินเนื้อทุเรียนเลย ของชอบของโปรด อืมมันหนึบหวาน อร่อยเหนียวแน่นหนึบค่ะ อ่ะตามด้วยคำที่สองเลย อร่อย ขอบอกอร่อย ลองแกงดูนะ <laughs> เดี๋ยวต้องไปกินก่อนแล้วแหละนะ ค่ะ ต้องไปกิน ลองดูค่ะ รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ แกงส้มทุเรียนกับกุ้งสด ฟินมากเลย จะไม่ได้กลิ่นทุเรียนเลยนะ กินอร่อยค่ะ ลองดูจ้า